MBM นะครับกับวัตถุประสงค์หลักซึ่งเป็นตัวตนของเราอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการให้ นะครับเราถือว่าธุรกิจงอกเงยมาจากการให้ที่งดงามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ผมอิทธิฤทธิ์วิเศษศักดิ์นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงเทพ Asset and Consultant นะครับเป็นบริษัทที่ทำด้านที่ปรึกษาและการบริหารที่เกี่ยวกับ Property Asset และก็การบริหารจัดการนะครับด้านทรัพย์สิน ก็ปีนี้ได้รับโอกาสนะครับได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องกลุ่มสมาชิก MBM ให้รับเลือกให้เป็นอามีรนะครับในการที่จะสานต่อในการทำงานตลอดปีหน้านะครับปี 2565 ต่อไปนะครับ MBM ก็คือ กลุ่มมุสลิมที่มารวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือนอกจากช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วคือสร้างเครือข่ายสังคมมุสลิมนะครับที่จะช่วยจรรโลงกันแล้วก็สนับสนุนกันในเรื่องธุรกิจ ครั้งนี้เป็นการประชุม outing สำหรับที่จะ ระดมความคิดถอดบทเรียนของปี 2564 ไปสู่ 2565 ก็เป็นการส่งมอบงานระหว่าง ในปี 2564 นะครับมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่ง ในการดำเนินการก็จะเป็นเรื่องของการระดมความคิดวางแผนรวมทั้งภาคของแนวทางแล้วก็เรื่องแผนในตลอดทั้งปี 2565 และรวมทั้งแผนที่เราจะมีตัวที่สนับสนุนในการที่จะให้แผนนั้นดำเนินการไปได้ในตลอดทั้งปี 2565 ครับ ในปีนี้ BM มีแผนงานในการที่จะ เรื่องของการที่จะกลับไปสู่สังคมมากขึ้นโดยเฉพาะที่เราจะมองไปที่คนรุ่นใหม่ นะครับทำยังไงที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ทำธุรกิจนะครับโดยไม่จำเป็นต้องเป็นนักธุรกิจก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆอันนี้ก็คือเป้าหมายอันหนึ่งที่เราตั้งไว้ตั้งแต่วัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับที่เราจะสร้างคนรุ่นใหม่ซึ่งจะมีโครงการมารองรับอย่างน้อยประมาณ2โครงการต่อปีนะครับซึ่งจะได้ดำเนินการวางแผนไว้ในเบื้องต้นไว้แล้วครับครับก็ขอเชิญชวนนะครับให้นักธุรกิจมุสลิมที่มีเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้วนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการ เป็นญะมาอะห์ร่วมกันนะครับนอกเหนือจากที่เราสร้างเครือข่ายสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ช่วยที่เราส่งเสริมในธุรกิจระหว่างกันแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาทางที่ช่วยเหลือสังคมรวมทั้งในปีนี้เนี่ยเราพยายามมีเครื่องมือในการที่จะนำเสนอ แล้วก็แสดง แนวทางผลงานที่จะออกไปสู่สังคมมากขึ้นในสื่อด้านต่างๆนะครับซึ่งเป็นแผนการที่ชัดเจนที่เราจะทำให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นและมีความถี่มากยิ่งขึ้นตลอดปี 2565 ครับ